มีใครคุ้นๆตากับหนุ่มน้อยคนนี้บ้างไหมครับ เพราะเขาคือ ทิกเกอร์-อชิระ ลูกชายของแม่นิโคลและพ่อแมวจีรศักดิ์
สวัสดีครับทิกเกอร์นะครับ ผมรับบทเป็นเต๋อครับผมในใจฟูสตอรี่ครับภาพยนตร์เรื่องแรกเลยครับผม เก่งเก่งมากๆครับ แล้วตื่นเต้นรู้สึกกดดันด้วยครับว่าแบบเรื่องแรกต้องแสดงให้ดีครับ แล้วมันคือภาษาไทยด้วยครับ ผมถนัดพูดภาษาอังกฤษแล้วแสดงในภาษาอังกฤษครับ ก็เลยต้องสวิตช์การแสดงนิดนึงครับ
ซึ่งในใจฟูสตอรี่ ทิกเกอร์ต้องมารับบทนำประกบคู่กับเพียว เพียววรินทร์ในตอนคนข้างบ้านอีกด้วย
ก็ตอนแรกก็ตกใจอายุน้องเพราะว่าเรายี่สิบสองแล้วอะเนาะน้องสิบสิบหกเองอะกลัวว่าเพราะตอนแรกๆอะน้องไม่ค่อยคุยใช่แต่ว่าหลังๆน้องก็น้องก็แสบอยู่ค่ะ <laughs> ชอบทำหน้าตลกแบบทำหน้าแบบอย่างเงี้ย
ตอนนี้เจอกันวันแรกก็ไม่ค่อยได้คุยกันครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงใช้เวลานิดนึงเพื่อที่จะเริ่มได้คุยกันแบบแบบตอนที่เราคุยกันตอนนี้ครับเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆครับทำให้ผมรู้สึกว่าแบบผม accepted ในที่กองครับผม
นั่นหมายความว่าได้ใจฟูกับเพียวเต็มๆเลยดิ
อยู่กับอาม่าคง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอยู่กับเพียว สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่รับรองได้เลยว่าใครได้ดูก็ต้องใจฟูลอยไปไกลแน่นอน ใจฟูสตอรี่ สิบเอ็ด สิงหานี้ในโรงภาพยนตร์